ท้องอืดคุณดูนะอาการท้องอืด คุณต้องเติมธาตุไฟ ท้องอืดยังไม่พออาหารไม่ย่อยจุกเสียดแน่นเฟ้อโรคเกอเขาบอกเลยว่าต้องเติมธาตุไฟหรือสมุนไพรหรืออะไรก็ได้ที่มีรสเปรี้ยวเพื่อที่จะปลุกระดมให้ระบบท้องระบบไส้ที่มันจุกเสียดป๊อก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 ถ่ายไม่ออกไม่ผายลมและที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่โรคแต่มันคือกลุ่มอาการที่ทำให้ร่างกายเราหงุดหงิดสูงที่สุดเลยกินอะไรก็ไม่ได้นอนก็ท้องอืดลมก็ไม่ผายวันนี้ค่ะจบลงด้วยสมุนไพรรสเปรี้ยวและอย่าลืมนะคะใครก็ตามที่ท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อและกินยาลดกรดมาเป็นประจำเดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่ให้กินยาลดกรดเพราะยาลดกรด มันไปเคลือบกระเพาะคุณลองดูนะยาลดกรดที่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วสีสีสีขาวๆอ่ะทำร้ายไตยังไม่พอนะคุณเอามาเทใส่ผิวหนังนะแล้วคุณเอาน้ำหยดมันไม่เข้าค่ะและไอ้กรดที่มันหลั่งจากกระเพาะเนี่ยที่มันจะหลั่งเข้ามาย่อยอาหารเนี่ยมันหลั่งไม่ได้คุณก็ท้องอืดจุกเสียดแน่นเฟ้อแต่ถ้าคุณมั่นใจว่ามันทำร้ายอารมณ์ทำร้ายความรู้สึกเรื่องอาการปั่นป่วนของลำไส้ไม่ถ่ายไม่อะไรลองหาสมุนไพรตำรับนี้ดูนะคะ